ผมก็เริ่มรำคาญแล้วนะก็กดให้ตลอดก็แสดงตนตลอด แล้วพรรครัฐบาล สามร้อยสิบเอ็ดคนไปไหน ให้ผมถามซะหน่อย ถามซะหน่อย ถ้าไม่ทางก็ยุบสภาซะเลยครับ ผมเรียกร้องให้ฝ่ายค้ำนะเสนอยื่นญัตติอภิปรายไว้วางใจแล้วยุบสภาไปเลยครับเวลาไปหาเสียงผมจะเป็นนักการเมืองจะเป็นปากเป็นเสียงจะไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติอย่างนั้นอย่างนี้แทนตัวแทนของพี่น้องประชาชน แล้วเวลาเข้าสภาล่ะครับ มันทำไมถึงเชิญยากเย็นจะกับโฆษกงานวัดเนี่ยนะประกาศอยู่อย่างนี้ก็จนแล้วจนรอด งานวัดเรายังประกาศหาง่ายครับผู้ใหญ่บ้านประกาศแต่นี่สภาผู้แทนราษฎรแท้ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าครบหรือยังหรือจะต้องกดกี่ครั้งกี่หน นะครับท่านประธานครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ขอเรียกร้องให้มีให้ท่านนายกรัฐมนตรี ยุบสภาเถอะครับ ยุบเถอะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ยุบเถอะครับ
ใจเย็นใจเย็น